สวัสดีทุกคนวันนี้เรามารีวิวเอ่อ เกม Free Fire ของเรานะ เราไม่ได้เติมนะทุกคนนี่ไม่ได้เติม แต่เราเคยเติมอยู่แต่มันเป็นอีกรหัสหนึ่งอะเราออกจากเกมแล้วเราก็เข้าใหม่แล้วมันก็ แบบเราก็ได้รหัสนี้มาใหม่เลยอะ ไปดูจากแต่งตัวก่อนเลย ชุดเรามี สองอันก็มี นี่ อันนี้นะทุกคนอันเก่า นี่เราก็ใช้เป็นอัน นี้ละกันไหมอันนี้ดีกว่า หน้าเราก็ใช้มีมีแค่สองอันนี้ไม่ถาวรแต่อันนี้ถาวร ชุดก็จะมีพวกนี้นะเราชอบใส่นี้สวยดี กางเกงก็ชอบอันนี้มีพวกนี้นี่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  มีกระโปรงด้วย แต่เราชอบใส่อันนี้มากกว่ามันสวย รองเท้าเหรอเอาเป็นอันนี้ดีกว่าไม่ถาวร นี่กระเป๋าก็มีแค่นี้นะ ชอบใส่นี้ กล่องศพก็มี ร่มชูชีพก็มี นี่ นี่ก็มี แผ่นเสียงไม่มีท่าทางมีสี่ท่า มีแค่อันนี้ ได้ถาวร งานพิเศษไม่มีโปรไฟล์มีเยอะมาก นี่ก็มี พาหนะไม่มีนะทุกคนอื่นๆก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อมีสองอัน เดี๋ยวไปดูตัวละคร รีวิวตัว ละคร
I protect those that need it.
ตัวละครมีแค่ นี้
I protect those that need it.
ไม่เยอะ มาก
I protect those that need it.
That seems
Wow.
Kindness and
I will take over.
from now. Boom boom. The mom.
ส่วนมากจะชอบใช้ลูน่า
Time to.
We friends are the family.
มากกว่า คู่หูนะทุกคน คู่หูจะมีแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้า มีเจ็ดตัวนะทุกคน มีท่าน้องด้วย น่ารักมาก อันต่อไปจะเป็น skin นะทุกคน อันนี้ไม่ skin ปืนนี้ไม่ถาวรนะทุกคน มันเป็นกิจกรรมอันนี้นะทุกคนให้เราไปแลก เราได้รับอะไรเนี่ยโอ้นี่ไงทุกคนเราได้แล้ว มันไม่ถาวรนะทุกคนนี่ เราสามารถไปแลกได้เลย รีบมาทำนะทำกิจกรรมนี้เนี่ย ดีมากเลยนะเนี่ย เป็นปืน มีอยู่นะแต่ไม่มีเยอะเท่าไหร่ นี่ ฉันในนี่แต่พวกนี้ ปืนกล นี่มีมีมี ถือแบบนี้ดีกว่านะ ก็สวยดี นี่มีอันนี้แหละสวยมากแต่ไม่เคยมี อืม อ๋อ ซอควงพกก็มี อันนี้อันนี้มีนะกระกระทะ มันเป็นกิจกรรมอะไรนี่แหละทุกคนจะไม่ได้ นี่อันนี้เราได้รับฟรีนะ อันนี้ด้วย นี่อันนี้ก็มีฟรี ดีมากขอทาง นี่ก็มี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  อันนี้ของนินจา หมัดไม่มี ระเบิดมีสองอัน อันนี้เราไม่ได้อะไร นี่อันนี้ส่วนมากจะใช้นี้ นี่ไอวอลมีสองอันนะ อืม
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
ไม่มีแรงเรา ก็ถึงแค่นี้นะ อืม ถ้าใครอยากได้เราเป็นเพื่อนก็ นี่นะเลขอันนี้อันนี้ของเรา โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย